ขอเชิญพระคุณท่าน ผู้เปรียบปานพระชินสีห์ โปรดเผยพระธรรมชี้ ให้กระจ่างสว่างเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เทศนากันกฎแห่งสภาวธรรม อุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สพเพสังขารา อนิจจาตีตี ดูก่อนภิกษุผู้ทรงไตรสิกขา เมื่อพระตถาคตทั้งหลายบังเกิดแล้ว หรือยังไม่ได้บังเกิดก็ตามที อันว่าธาตุคือสิ่งที่เป็นมูลเดิมนั้น มีความตั้งมั่นตามสภาพ มีความกำหนดแน่นอนตามกฎธรรมดาคือ พระไตรลักษณ์ตั้งอยู่นาน คือสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงมิใช่ตัวตน สมเด็จพระทศพลได้ตรัสรู้บรรลุถึงแล้ว จึงตรัสบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนก กระทำให้ตื้นเห็นได้ง่าย นั่นกล่าวถึงกฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา สังขารคือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งทุกประการ ทั้งส่วนที่เป็นวิญญาณครอง ทั้งส่วนที่หาวิญญาณครองไม่ได้ ได้ชื่อว่าเป็นของไม่เที่ยง เพราะมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง และมีความแตกสลายในที่สุดเหมือนกันทุกประการ สังขารทั้งหลายทั้งปวง ได้ชื่อว่าเป็นทุกข์ทนได้ยาก มีความทุกข์เป็นพื้น มีสุขเฉพาะเพื่อแก้ทุกข์สงบเป็นครั้งคราว สังขารทั้งปวงจึงได้ชื่อว่าเป็นทุกข์ฉะนี้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงและแปรเปลี่ยนเป็นทุกข์โดยธรรมดา จึงได้ชื่อว่าอนัตตา คือมิใช่ตัวตน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล